มีไผเคยเอ็ดกะหรี่ปั๊บบ่ค่ะ ถ้าบ่เคยเอ็ดมาทางนี้เลยค่ะ สิพาเอ็ดค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องพากินพาเที่ยวสไตล์กิ๊กค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็ได้รับมอบหมายจากผู้ใหญ่บ้านเด้อค่ะ เพิ่นว่าเราบ่มีเวียกเพิ่นก็เลยให้เรามาทำการอบรมทำโครงการทำขนมกะหรี่ปั๊บสร้างรายได้สร้างอาชีพอยู่ในหมู่บ้านค่ะ ก็เป็นตัวแทนหมู่สิบสองอีกคือเก่าค่ะ บ้านหนองเม็กค่ะ เพิ่นก็ให้มาเรียนรู้ค่ะ ก็จะมีวิทยากรจากหมู่บ้านเฮานี่ล่ะ ที่เพิ่นทำได้จริงแล้วก็ทำขายได้จริง เพิ่นก็จะมาสอนในการทำกะหรี่ปั๊บค่ะ โอ้ก็ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าจะไม่เคยเรียนรู้กับกับมืออาชีพที่เพื่อนพาเคยทำนะคะ ส่วนมากก็จะดูข้อมูลใน YouTube นี่ค่ะ อันนี้เพื่อนก็เพื่อนก็จะมาสอน เพื่อนจะก็จะมาสอนวิธีการนวดแป้ง แล้วก็สอนส่วนผสม ส่วนผสมก็บ่มีอย่างหลายค่ะ อันนี้จะเป็นเป็นส่วนผสมของการของแป้งนะคะ ที่เราจะเป็นแป้งที่เราเตรียมเตรียมนวดก็คือจะใช้แป้งสาลีหนึ่งกิโล แล้วก็ใส่น้ำมันพืชหนึ่งแก้ว เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปูนใส อันนี้น้ำปูนใสครึ่งแก้วเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลสามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่นะใส่เกลือนี่หนึ่งช้อนชา หลังจากนั้นก็ใส่ไข่สองฟอง ต่อแป้งหนึ่งกิโลเลยค่ะ เพิ่นก็จะทำการผสมให้ เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็จะให้เอ็ดหมู่บ้านละหนึ่งหนึ่งกะละมังนะคะ หมู่บ้านหนึ่งในตำบลนาแต้เนี่ยก็จะมีสิบสองหมู่บ้านก็สิมีสิบสองกะละมัง เพิ่นก็จะให้ซอยกันเอ็ดซอยกันส่วนผสม ก็เป็นเป็นโครงการที่ดีเด้เนี่ยเพิ่นก็จะมาฝึกอบรมให้สิบ สิบสองหมู่บ้านนี่ก็หมู่บ้านละห้าคนก็จะเป็นหกสิบคนในการที่จะมาอบรมเอ็ดสร้างอาชีพนี่ทำขนมสร้างอาชีพนี่ก็ก็ดีค่ะ นี่นี่เพิ่นก็จะใส่น้ำตาลบัดนี้ใส่แล้วแล้วก็พากันมานวดแป้งค่ะ นวดไปเรื่อยๆเดี๋ยวนวดซอยกันนวดแหละแต่ละกลุ่มก็ได้ โอ้ม่วนๆคนที่เบิ่งนี่ม่วนอยู่ดอก แต่ว่าคนที่นวดนี่อาจจะบ่ม่วนก็ได้แม่นบ่จั่งใดพอพอหลังจากนั้นก็ลองมามามาดูว่ามันเซ็ตตัวไหมเนี่ยค่ะ นวดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้ที่ วิทยากรเพิ่นก็จะคอยเบิ่งว่ากลุ่มใดเอ็ดถูกเอ็ดใดกลุ่มบ่ถูกจั่งใดอันนี้เพื่อนเพื่อนๆหลังจากที่นวดแป้งเสร็จแล้วนี่ก็พักแป้งไว้ประมาณสามสิบนาทีให้แป้งเซ็ตตัว นี่เป็นความรู้ใหม่เด้อค่ะ นี่ค่ะพอพอพักแป้งไว้เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการทำไส้ทำไส้ของกะหรี่ปั๊บแล้วก็จะมานึ่งถั่วเหลือง ผัดผัดก็บ่ยากปานใดเขาเรียกว่าหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลถั่วเหลืองนี่ก็ก็จะใส่น้ำตาลสองกิโลเลยแล้วก็ใส่กะทิสองกล่องใหญ่ๆถ้าก็แล้วแล้วแต่ความชอบค่ะถ้าชอบหวานมันก็ใส่หลายๆโลดค่ะ นี่มาแล้วเราก็จะมาทำการผัดไส้เนี่ยโอ้ยเนี่ยเพิ่นก็พาผัดไส้ผัดไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิแข็งค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนี่หลังจากที่มันแข็งดีๆแล้วก็เอามาเพิ่นก็เอามาเก็บไว้แล้วก็เอาไปเป่าไปผึ่งพัดลมไว้ค่ะให้มันเซ็ตตัวเหมือนกันตัวนี้ก็มันมันจะได้แข็งพอดีปั้นนะคะพี่น้องโอ้เอ็ดหลายแท้ๆค่ะบ่แม่นน้อยๆค่ะเอ็ดแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาแป้งที่มันที่มันที่เราพักไว้ประมาณสามสิบนาทีนี่แล้วก็เอามามาขึงไว้เป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยค่ะนี่จะเป็นวิทยากรเพิ่นจะสอนในการในการทำให้มันเป็นกะหรี่ปั๊บนี่นี่ก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันนะคะสนุกดีค่ะปั้นเป็นก้อนๆเขาล่อเขาล่อนี่แล้วก็พิมพ์ไว้แล้วว่าปิดให้มันแน่นแล้วว่าถ้ามันบ่แน่นนี่มันสิแตกพอแตกแล้วมันจะทอดยากทอดยากแล้วน้ำมันมันจะเปลืองน้ำมันเพิ่นบอกค่ะเพิ่นก็เอ็ดได้ง่ายง่ายเด้อเวลาเฮาบัดนี้เฮาไปเอ็ดก็บ่เอ็ดได้คือเพิ่นเด้เพิ่นก็ปั้นจังซี่ล่ะเฮาก็เบิ่งเพิ่นเอ็ดนี่เป็นตาง่ายได้หั่นเด้แต่ว่าพอเฮามาเอ็ดเอาแล้วโอ้ยบ่เป็นอย่างที่คิดค่ะเทิงแปะเทิงแลบแซบอยู่พี่น้องมาเบิ่งจะมาเบิ่งค่อยปั้นเด้อนี่เด้อันนี้เพิ่นปั้นมาดูมาดูอันนี้อันแรกนี่ขี้ร้ายขี้ร้ายเด้ปั้นอันแรกหลังจากนั้นก็อันที่สองก็ดีขึ้นมาหน่อยพออันที่สามนี่เริ่มสวยแล้วเออพัฒนานี่อันนี้ค่ะโอ้ยสวยสวยสวยนี่ค่ะอันนี้ช่วยช่วยกันทำทุกคนนะคะเนี่ยมีประมาณหกสิบคนเพิ่นก็ซอยกันปั้นเอ็ดวิทยากรเพิ่นก็จะเดินดูว่าทำสวยไหมเอ็ดแล้วเป็นจังใดจังซี่เพิ่นก็จะคอยแนะนำกับม่วนอยู่ค่ะพี่น้องนี่มื้อนี้ก็ได้ความรู้หลายหลายมื้อนี้หั่นเด้ม่วนม่วนช่วยกันเอ็ดช่วยกันทำก็เป็นโครงการที่ดีของอบต.ค่ะหลังจากนั้นก็พามาทอดแหละค่ะบัดนี้เพิ่นก็บอกว่าใช้ตอนทอดนี่ตอนแรกนี่ก็ใช้ไฟแรงๆเลยค่ะหลังจากสักพักหนึ่งก็ใช้ไฟกลางนี่พอพอรู้สึกว่ามันมันจะสุกสีเหลืองๆสีเฮาก็พอแล้วเด้สวยๆเด้อค่ะอันนี้มันก็หลายคนทำนะคะแล้วแต่ฝีมือแล้วก็เฮาก็เป็นมือใหม่อาจจะยังบ่สวยเท่าไหร่แต่ว่าเป็นโครงการที่ดีเป็นสร้างอาชีพลองกินเบิ่งนี่รสชาติใช้ได้เลยค่ะรสชาติอร่อยค่ะแต่แต่พวกเราก็จะต้องปรับปรุงในการที่ทำทำให้มันสวยๆเนี่ยเนี่ยเป็นครั้งแรกของพวกเราเลยอร่อยอร่อยสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ